สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bank PII อีกแล้ว วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่จังหวัดกระบี่เหมือนเดิมฮะคืออันนี้จะเป็น EP 2เดี๋ยวผมอ่ะจะพาแก๊งสาวๆคือวันนี้ให้พ่อแม่พักอยู่โรงแรมแล้วเมื่อวานเหนื่อยพาไปดำน้ำมาใช่ไหมเดี๋ยววันนี้พานี่พี่สาวคนโตกับตากล้องพี่สาวคนกลางแล้วก็พี่เขยไปพายเรือคายักกันไปพายที่ไหนวะ
เอาท่าเลน
อ่าวท่าเลนใช่เดี๋ยวจะพายไปพายที่อ่าวท่าเลนแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศเก็บวิวสวยๆมาให้เพื่อนดูแล้วก็เพื่อจะมีอะไรเพราะเมื่อกี้ผมแอบไปเปิดดูมันมีลิงด้วยเพื่อจะแบบมีช็อตเด็ดลิงขโมยกล้องอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยบ๊ายบาย โอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงที่ที่ผมจะต้องมาพายเรือคายักดูน้องเหมียวเจ้าเหมียวกินอะไรกินอะไรเจ้าเหมียว กินอะไรอ่ะ อุ้ย กินปลาอย่างนี้เลยเหรอโอ้ยเจอกันนะลูกบ๊ายบายเจ้าเหมียวกินปลาทูเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศครับ โอ้โห ดูสุดลูกหูลูกตา ครับผมก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะพายเรือคายักกันในช่วงครึ่งเช้าก่อนกลับกรุงเทพเนาะเหตุผลที่ตอนนี้เรายังออกไปไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาน้ำลงนะฮะฝั่งกระบี่กับฝั่งพัทยาเนี่ยจะต่างกันอย่างเช่นฝั่งพัทยานะทะเลพัทยาเนี่ยจะอยู่ในโซนของฝั่งอ่าวไทยแต่ถ้าสมมุติเป็นฝั่งซ้ายเช่นกระบี่เนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้าย อันนั้นจะเป็นทะเลอันดามันเดี๋ยวรอพี่ๆเขามาสอนอะไรก่อน
ซ้ายอย่างเดียวเรือเลี้ยวขวาขวาอย่างเดียวเรือเลี้ยวซ้าย
ครับ ครับ
คนหลังถ้าจะเลี้ยวเร็วกว่าเดิม
ครับ
ถ้าจะเลี้ยวซ้ายเอาไม้พายด้านซ้าย ฮัดน้ำด้านซ้าย
หัดน้ำ
เรือจะเลี้ยวซ้ายเลย ถ้าเอาไม้พายฮัดน้ำด้านขวา เรือจะเลี้ยวขวา
ขวา
เฉพาะคนหลังนะครับเฉพาะคนหลังคนหน้า
ครับผม
เหมือนเดิม
ปกติ
ถ้าจะหยุดเรือเอาไม้พายสองด้าม ฮัดน้ำเลย ฮัดน้ำซ้ายขวาซ้ายขวา
ครับ
จะช้าลง
ครับ
อีกอย่างมันจะถอยหลัง ถ้าเราต้องการถอยหลังแค่นั้นเอง
โอเคครับดูทรงแล้วผมน่าจะต้องนั่งเป็นคนหลังก็จะพยายามเก็บวิวให้ได้สรุปแล้ววันนี้เราจะเริ่มจากจุดคายัก checkpoint ตรงนี้ เลี้ยวมาทางนี้ขึ้นมาแคนยอนเข้ามาสุดตรงนี้ แล้วต้องกลับ เพราะว่าน้ำไม่ขึ้นได้ความรู้ใหม่มาการดูน้ำขึ้นน้ำลงเราดูจากพระจันทร์เลยถ้าพระจันทร์เต็มดวงน้ำจะขึ้นสูงน้ำจะขึ้นตลอดเวลาแล้วก็ทุกๆ15วันระดับของน้ำนั้นจะเปลี่ยนแปลงประมาณนี้คร่าวๆก็อย่าลืมใส่ชูชีพนะแล้วตอนนี้พี่ๆเขาก็เริ่มลงกันไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะตามเขาลงไปบ้างโอเคครับเจอกันบนเรือไปครับบ๊ายบาย โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่บนเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ผมเป็นคนหลังต้องคอยคุมเรือแต่ตอนนี้ให้พี่เขาพายก่อนอากาศวันนี้ก็เนี่ยฮะอยากรู้ว่าร้อนไม่ร้อนนะทุกคลิปเลยดูแว่นผมถ้าแว่นผมเป็นสีดำเมื่อไหร่แสดงว่ามันร้อนมี UV เยอะนั่นแหละครับผมก็บรรยากาศคือแบบสุดยอดดีมากดูเมฆฝั่งนู้นดูดิ เมฆสวยมากทุกคนไหวป่ะทุกคนเอา
ภายหลัง ขัดง่ายกว่าไง
เฮ้ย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 เดี๋ยวหล่นในชิบหาย นี่ขี้แกล้งคนนั่นแหละคนพาผมโตก็คนนี้แหละ
ทำไมเรือมึงนุ้งมิ้งวะสีชมพูสวยอยู่คนเดียว
โอเคครับนี่เรือเอาธรรมดามุ้งมิ้นเหมือนคน
โอเคถ่ายวิดีโอแล้ว
ครับผมตอนนี้เขาก็
ถ่ายเลย
กำลังถ่ายคลิปกันอยู่
อ่ะไป
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อ่าวท่าเรือกันแล้วพายเรือคายัคค่ะซึ่งเราหลังสูง
กำลังถ่ายคลิปกันอยู่เนี่ยชอบถ่ายคลิป ไปดูได้ครับเมมี่เอิร์ธวัยรุ่นฝึกทำผมก็ฝึกทำเหมือนกันแหละผมก็ปล่อยเขาพายไปเรื่อย
อย่าชนกันค่ะ
นักเลงที่เป่งเลยพี่เขยกูตอนนี้ทีมเราไปข้างหน้าแล้วเห็นไหมตรงนู้นไกลๆเดี๋ยวผมจะจ้วงตามแป๊บเดียวครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราจ้ำไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเจอกันโอเคครับได้เวลาจ้วงแล้วครับเพื่อนๆอยู่ไกลแล้ว เร็วอีกซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้าย ขวา
เข้าไว้ เข้าไปขอเพียงแค่ ฮึดฮึดฮึดเข้าไว้
อันนั้นคือ
แล้วจะถึงปลายทางที่เราตั้งใจ
คนหน้านะครับมาดูกันว่าเราจะรอดประภาคารนี้ได้หรือเปล่าซ้าย
เอาปล่อยไหล
ซ้าย ขวา
ปล่อยไหลเลยปล่อยไหล
พัดขวา ไป ไป ไปอีกไป ไป เฮ้ยมีเบ็ดตกปลาด้วยโอ้ยจะดึงซะหน่อยจบเลยอยากดึงว่ะเขาจะให้ดึงวะเผื่อมีชาวประมงแถวนี้ มีประมงปลาหมึกดิบมาทำกินตรงนี้ซะเลยโอเคครับตอนนี้ผมก็เจอพักพวกแล้วพี่บ่าวตกแล้วครับนี่พี่
ปลาทรายปลาทราย
กินได้ไหมพี่บ่าว
ไม่ได้ครับ
ขายไหมครับ
ไม่ขายครับ
ไม่ขายแล้ว
ไว้กิน
ช่วงนี้ปลาทรายเยอะไหมพี่บ่าว
เยี่ยมอยู่ครับ
มีปลาหมึกบ้างไหม
ไม่มีครับ
พี่บ่าวผมขอดูใกล้ๆหน่อยขออนุญาตครับโอ้ยเดี๋ยวโดนพี่บ่าวต่อยแน่เลยเว้ยขออนุญาตครับเพื่อนๆครับนี่เรียกว่า
ปลาทราย
ปลาทรายไม่ใช่ปลาตายนะปลาทรายปลาทรายเอาไปทำอะไรกินได้พี่
โทษขมิ้น
มาทอดคำมี่โอ้นึกว่ามีปลาหมึกจะซื้อซะหน่อย
ไม่มีครับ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 
ขอบคุณมากครับพี่บ่าวพี่สาวขอบคุณครับโอเคครับเราเจอสิ่งที่เราต้องการแล้วเนี่ยคลิปมีอะไรแล้วเดี๋ยวเรารีบตามเพื่อนก่อนเจอกันครับ ตอนนี้ก็เรือก็ยังอยู่โน่นอยู่ดิดูภูเขาดิโอ้โหชาร์จพลังเต็มที่ครับแดดร้อนยังไงผมก็สู้ครับพี่สาวผมก็เขาอยากลดน้ำหนักไงก็จัดไปดิพายไปเลยผมไม่พายหรอกบึดไปเลยบึดจำบึดไปเลยครับผมก็ตอนนี้เราน่าจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าหาดทรายขาวเขาเรียกว่าหาดทรายขาวนะจุด checkpoint เรากำลังจะเข้าไปที่ลากูนซึ่งตอนนี้น่าจะได้แค่ครึ่งทางนะไปเข้าไปลากูนตอนต้นในแผนที่ที่ผมจิ้มจุดแรกนะแม่อย่าพายแบบหงุดหงิดดิเดี๋ยวเรือล่ม โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงจุดพักแรกนะนี่ดูฝูงปูเพื่อนๆคือมันอุดมสมบูรณ์มากเหมือนในหนังผีเลยอะเห็นนะ นี่ดูปูก่อน ดูโอ้โห เห็นปูปะ ปูเยอะมากสยองเลยอะเห็นปะ ซูมเข้าไปใกล้ๆวิ่งตามมันมันจะวิ่งหนีเราแล้วมันจะมุดรูหนีแต่เราจะไม่เหยียบมันเพราะมันหลบเราทันไปเร็วอีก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 เยอะมากเดี๋ยวผมจับให้ดูตัวหนึ่งน้องน่ารักมากโอ้โหไปแล้วไปแล้วตัวเล็กตัวเล็กขอจับหน่อยให้มีทรายด้วยจะได้ไม่ตกใจดูโอ้โห
Wow!
เห็นไหมเป็นพันๆตัวเยอะมากอู้มีปูดำด้วยตัวใหญ่ไอ้นี่กล้ามเดียวกล้ามเดียวขวาซะมาบเขาให้โอ้โห ดูเพื่อนๆดูขออนุญาตนะสุดหล่อโอ้โหเนี่ยวิธีจับนะเราไม่ต้องดึงแรงเดี๋ยวน้องก็ขึ้นมาเราต้องคุมกล้ามเขาให้อยู่ข้างหนึ่ง พอกล้ามเนี้ยไว้ใช้งาน นี่ดูเห็นกล้ามเขาไหม เดี๋ยวผมพาน้องไปล้างน้ำก่อนเพื่อนๆจะได้ดูชัดๆอันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนปูในป่าชายเลนนะครับเดี๋ยวผมล้างให้ดู โอ้โหน้องหล่อมากดูดิกล้ามน้องใหญ่มาก เห็นไหม อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกปูอะไรวะเรียกปูอะไรไม่รู้อะแต่ที่รู้ๆผมต้องปล่อยน้องแล้วสงสารนี่ครับดูเดี๋ยวผมจะปล่อยน้องนะเดี๋ยวดูน้องนะน้องหล่อมากเห็นนะโอ้โห สุดหล่อไปแล้ววิ่งมาแล้ว เห็นนะครับ น้องหลบไปแล้วครับผมเพื่อนๆก็ผมแอบได้ยินเมื่อกี้พี่เขาบอก
ถ้าบ้านเราเราจะเรียกว่าปูแดง
เอาบ้าน ปูแดง
มดแดงปูมดแดงปูแดง
ปูมด ปูมดแดงคือมันเยอะจริงๆนะ
แต่ภาษากลางจริงๆเราไม่แน่ใจแต่
ปูชายเลนป่ะไม่รู้ใช่
เป็นภาษาถิ่นเราเรียกว่า
นี่ผมเจอของปลาดาวปลาดาวที่เพื่อนๆเคยเห็นกันในหนังจับได้ใช่ไหมครับ
ปลาดาว จับได้ครับ
ความได้ป่ะพี่มันกัดป่ะ
ไม่กัดไม่กัดครับ
โอเคเอาเลยนี่ครับปลาดาวปลาดาวของจริงนี่เห็นไหมยังมีชีวิตด้วยรู้ป่ะนี่เห็นไหม
ยังมีชีวิตน้ำ อีก1 ชั่วโมง
ครับความรู้นี่ของ
ตรงนี้น้ำมันจะขึ้นมา
อ๋ออีกแค่1 ชั่วโมงตรงนี้จะไม่เห็นแล้ว
ครับ จะไม่เห็นแล้วนี่คือตอนนี้มันกำลังจะฝังตัวเพื่อรอน้ำขึ้นถ้ามันร้อนเกินไปโดนแดดเดี๋ยวมันจะตาย
อ๋อ อ๋อร้อนไปนี่เดี๋ยวเรารีบเอาลงกัน
มันก็เลยฝังตัวลงไปในโคลน
เห็นไหมมันยุบยิบยุบยิบ
เพื่อรอน้ำขึ้นมา
เห็นไหมปลาดาวยังมีชีวิตเดี๋ยวเรารีบเอาน้องปล่อยมาปล่อยในน้ำเพราะว่าเขากลัวแดดใช่ไหมเราก็จะให้เขาได้อยู่ในที่ที่เขาอยากอยู่ก็คือตรงนี้ ปล่อยไปเลย
หกอย่างนี้หายากอยู่ส่วนมากมันจะมีห้าอย่างนั้น
ถ้าเราตั้งมันหายแบบนี้
มี 5 กับ 6แฉก
หายมันแบบนี้เดี๋ยวมันจะพลิกคว่ำโดยอัตโนมัติเนี่ยมันจะคว่ำเฉยๆ
โอ้ไหนมาขออนุญาต เดี๋ยวเรามาดูกันนะเจ้า6แฉกเนี่ยฝังตัวเจ้านี้กำลังจะบิดเนี่ยเดี๋ยวดู
ตัวนั้นก็บิดแล้ว
อ๋อปลาดาวมันพลิกตัวได้นี่เห็นไหมเห็นไหมดู
ครับได้
หรือมันใช้อะไร
ปากมันจะอยู่ตรงกลางนะ
มันปาก โอ้ดูวิธีพลิก
นั่นครับมันจะก็จะขวางตัว
เฉียบสงสัยมานานแล้ว
หรือถ้าจับมันได้ถ้าว่าเรามีสารเคมีเยอะไม่ควรจับ
ดีไม่ทาครีมกันแดดมา
ถ้าว่ามือเราเพียวๆไม่มีสารเคมีอะไรโอเค
นี่เรียบร้อยครับโอเคครับเรียบร้อยปลาดาวมีวิธีการกลับตัวของเขายอดมากก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าผมมาถ่ายที่เนี่ยผมรู้ตัวว่าผมจะมาแล้วต้องมาจับอะไรพวกนี้นะผมทาครีมกันแดดแค่หน้าแล้วก็ล้างมือเพราะว่ากลัวสารเคมีอ่ะมันจะไปติดน้องๆเว้ยคืออันนี้รู้มานานแล้วเพราะว่ามันมีหลายเคสนะครีมกันแดดใช่ว่ากันแดดแล้วมันจะแบบมันจะดีต่อสภาพแวดล้อมเพิ่งไปดูมาใครโพสเนี่ยแหละแล้วคนหนึ่งผมเห็นเพื่อนโพสครีมกันแดดเนี่ยก็จะมีครีมกันแดดชนิดที่ว่าจะมีสัญลักษณ์ว่าแบบสามารถดำลงน้ำได้ช่วยในเรื่องการไม่มีสารเคมีไม่มีมลพิษต่อสภาพแวดล้อมในทะเลหรือน้ำต่างๆนะฮะอันนี้ไม่น่ามีอะไรจริงๆแล้วอันนี้น่าจะหมดแล้วมีปูดงปูดำอะไรบ้างไหมพี่แถวนี้อ๋อ
ปูดำจะอยู่ในป่าโกงกาง
ในกรงกลาง
ปูดำจะไม่อยู่ในทะเลนอก
คือถ้าผมเจอปุ๊บผมคว้าเลย
คว้าแล้วก็นิ้วขาดแน่นอน
<laughs>
ถ้าปูดำนะปูดำเป็นปูที่
เพราะว่าต้องใช้
หนีบโหด
กล้ามใหญ่
ฝีมือต้องใช้ฝีมือในการจับ
เป็นปูที่มีพลังกล้ามเยอะ
สุดๆเมื่อวานผมไปเดินตรงอะไรวะแถวฝั่งนพรัตน์ก็มีปูดำแถวนี้ปูดำเยอะนะมันเต็มเลย
กระบี่ป่าชายเลนเยอะถ้าป่าชายเลนเยอะแสดงว่าปูดำมันมีพื้นที่อาศัยบ้านมันนั่นคือบ้านมันป่าชายเลนสำคัญ
ครับ ดูอุดมสมบูรณ์กว่าที่อื่นที่นี่สุดยอดมาก
ครับผม คนมาเที่ยวเยอะขึ้นภายหลังนี้เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเราโดนสึนามิกระบี่ไม่ได้เสียหายเยอะเพราะเรามีป่าโกงกางช่วยบล็อกคลื่น
ครับ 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 ช่วยบล็อกในหลวงร.9
ใช่ใช่แต่หลังจากนั้นมาก็ป่าโกงกางมันเลยสำคัญ
ครับเพราะมันช่วยกันมันเป็นเหมือนสันคลื่นเนาะช่วยกันคลื่นอ๋อก็ดีครับดี
ขึ้นใช่ ครับ มันช่วยกันคลื่นกันลมอะไรแบบนี้แล้วที่สำคัญเลยมันเป็นพื้นที่ที่สัตว์ทะเลนะฮะว่ากว่าครึ่ง
นะ กว่าครึ่งของพัน
ของพันธุ์มันเจริญเติบโตในป่าโกงกาง
ในป่าครับขอบคุณมากครับพี่สำหรับจุดพักนี้จุดพักแรกคือรอน้ำขึ้นเพื่อที่จะเข้าลากุนนะก็คือก็ได้แวะเหมือน
ครับผม
feel แบบทางเข้าป่าชายเลนด้านฝั่งนู้นเนาะยอดครับน่ารักสนุกและสวยมากตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วนะถ้าสังเกตจากตอนแรกน้ำยังไม่มาเนี่ยแสดงว่าเนี่ยน้ำไหลจากฝั่งนู้นเข้ามาฝั่งนี้เดี๋ยวเจอกันจุดที่น่าสนใจต่อไป ตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของแคนยอนแล้วเมะเป็นมันเนี่ยจะชนแล้วเนี่ยนี่นะเพื่อนๆความรู้นี่ก็คือหอยนางรมนะที่เรากินกันมันจะอยู่ตาม
เอาโชยุมาเปล่า
ไม่ได้เอามาไม่งั้นขอกินมาแล้วคือในนี้บรรยากาศดีมากก็คือเข้ามาในนี้ก็จะมีกับดักปูนะกับดักปูก็ทั่วไปอย่างที่เคยบอกก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมๆเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เห็นละ ตัวอะไรวะน่ะก้อนหินนะพี่ นู่นอ่ะ อ๋อผมนึกว่าตัวพี่เงินพี่ทองอ๋อรากไม้ดูวิว
เมย์ไปไหน
มันเริ่มพายเป็นวงกลมแล้ว
เอาไปไหนเมย์จะกลับแล้วเหรอ
คือตอนนี้ผมพายเรือมั่วแล้วครับทางนู้นนะเขาไปทางนู้นแต่ตอนนี้เรือผมสวนทางแล้วโอเคเดี๋ยวผมช่วยพี่พายก่อนเดี๋ยวเจอกันครับโอเคครับหลังจากพายมาเกือบครึ่งชั่วโมงเราก็ถึงแล้วที่เขาเรียกว่าแคนยอนอันนี้คือเขาเรียกว่าแคนยอนนะคือสองฝั่งเนี่ยจะขนาบไปด้วยเขาที่เป็นหินปูนนะที่เขาบอกว่าเป็นแคนยอนแบบไทยๆนะหลังจากเข้ามาแล้วก็เนี่ยบรรยากาศจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ่ายแบบหันหน้า ระหว่างทางเราจะมีความรู้นะ ความรู้เรื่องเกี่ยวกับป่าโกงกางเพิ่มขึ้นนะผมว่าความรู้มันไม่ได้หายากเว้ยแค่คุณหมั่นฟังในสิ่งที่เขาให้ก็คือความรู้หมดทุกอย่างคือความรู้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็คือความรู้รู้ไว้ใช่ว่าครับอะไรดีทำตามอะไรไม่ดีไม่ต้องทำตามอย่างเช่นที่ผมกำลังจะชี้อันนี้เรียกว่าดีเราศึกษาไว้ ที่เขาขึ้นตามด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวผมพายแป๊บนึง เพื่อนๆเห็นไอ้พวกแท่งๆนั้นปะแท่งๆอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าต้นอ่อนชายเลนคือต้นอ่อนพวกนี้มันฉลาดตรงที่ว่าพอเมื่อมันโตแบบที่เราเห็นนั่นขาน่ะขาเยอะๆตรงนู้นนะเห็นมันจะมีเมล็ดมันเนี่ยมันจะลอยไปตามน้ำใช่ไหมแล้วพอมันเจอดินป่าชายเลนเนี่ยถ้ามันเจอทำเลแบบนั้นปุ๊บมันก็จะฝังตัวลงไปเองก็คือแบบรากอะไรมันจะงอกเร็วเหมือนถั่วงอกอะไรเงี้ยที่ผมคิดนะอาจจะแบบใช้เวลานึงก็สามารถแบบมีขาลากเพื่อที่จะแบบยึดติดอะไรข้างล่างได้แล้วประมาณนั้นครับผมก็ความรู้ก็คือต้นชายเลนเกิดขึ้นเองก็หาที่เติบโตเองนะคือผมบอกเลยว่าจะพาพ่อแม่มาผมเนี่ยจะเป็นคนพายลำหนึ่งแล้วก็ให้พี่สาวพายอีกลำหนึ่งครับผมก็ ตอนนี้ด้านหน้าก็จะ feel ก็ป่าๆประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากคือถ้ามองอ่ะไม่เห็นแต่ผมต้องถ่าย GoPro มันจะสวยกว่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายฟุตให้โอเคครับเจอกัน นี่มีคนเก็บขยะดีมากพี่สาวทำการเก็บขยะไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมช่วยพี่สาวพายต่อแล้วเจอกันครับไป ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในป่าชายเลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือป่าชายเลนจริงๆเห็นไหมต้นกงกลางถ้าตามทริปปกติมันจะวนออกไม่กลับทางเดิมแต่เนี้ยเราจะต้องวนกลับทางเดิมเพราะว่าอะไรน้ำมันไม่ขึ้นแล้วทีเนี้ยตอนขามาเราพายเรือมาตามกระแสน้ำมันจะใช้แรงไม่เยอะมากมันจะใช้แรงน้อยใช่ไหมแต่ขากลับเราต้องพายสวนกระแสน้ำเมื่อสวนกระแสน้ำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะต้องออกแรงเยอะคือจากเดิมประมาณ 25% ถึง 50% แล้วแต่ความแรงของกระแสครับผม
จะไม่สำคัญนะ
ไหนปูกล้ามกรามนี่เจอแล้วปู
หอยตะไป
ตัว เห็นไหมปูกล้ามกรามสวยมากตัวเล็กนิดเดียว
หอยนางรม ได้ หอยนางรมนะหอยนางรม
ก็ปูกล้ามกรามก็จะมีสีสันสวยกว่าปูข้างนอกเมื่อกี้ครับผมก็เดี๋ยวได้เวลา
กลางครับนี่ป่ากงกลางสำคัญตอน
วนกลับแล้วนี่พี่สาวผมก็เข้าไปข้างในมีอะไรบ้างกิ๊บข้างใน
ไป น้ำมันจะแห้งแล้วมันสุดทางแล้วตรงนั้น
มีไดโนเสาร์ฮะหลอนครับเลี้ยงหลานเยอะเกินเดี๋ยวผมจะบอกวิธีพายแบบง่ายๆเข้าใจแบบไทยๆผมรับรองคือถ้าน้องๆฟังน้องจะทำได้เลยโอเคครับเดี๋ยวไปพายแถวๆตรงแคนยอนสวยๆนะเจอกันครับ มาถึงช่วงความรู้การพายเรือนะไม่ใช่สิ่งที่ยากผมเชื่อว่าน้องๆดูคลิปนี้ปุ๊บสามารถกลับไปพายเองได้เลยแต่ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนี่ครับไม้พายเรือสำหรับคายักนะมันจะไม่เหมือนเรือไทยที่จะเป็นไม้พายข้างเดียวส่วนของไม้พายจะมีส่วนโค้งเห็นไหมสองฝั่งมันจะเหมือนกันเราหันเข้าตัวอย่างนี้ตั้งฉาก90องศาประมาณนี้ถือว่าเป็นถูกต้องแล้ววิธีการพายเรือให้ไปข้างหน้าไม่ยากเราพายซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ให้สม่ำเสมอกันถ้าผมจะเลี้ยวไปทางซ้ายให้พายไม้พายไปทางด้านขวาอย่างนี้หัวเรือ ก็จะกลับไปอย่างนี้มันก็จะเลี้ยวไปทางซ้ายแต่ถ้าผมจะเลี้ยวขวาผมจะต้องจับไม้เรือกวักไปทางซ้ายอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะหันเห็นไหม คือผมมองว่านะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไม้พายลงลึกอย่างนี้นะเวลาเลี้ยวเราแค่บนผิวน้ำอะแค่เนี้ยมันเลี้ยวแล้วมันบางทีมันเลี้ยวดีกว่าด้วยเนี่ยสมมติลงลึกๆมันไม่เลี้ยวให้เราแค่ผิวน้ำปาดไป ปาดไป แค่ผิวน้ำลงครึ่งไม้พายพอมันก็จะเลี้ยวแล้วต่อมาครับสมมุติในเมื่อเวลาเราใช้ความเร็วใช่ไหมใช้ความเร็วแล้วเราอยากจะเลี้ยวทีนี้จะไม่สวนทางแล้วให้เอาไม้พายเนี่ยกดไปทางขวาแล้วสวนน้ำ เป็นการหยุดเรือหัวเรือก็จะเลี้ยวทันทีแต่ถ้าคนอยู่หลังจะดีสุดเพราะว่า
แรงต้านเยอะกว่า
ข้างหลังมันเป็นเหมือนหางเสือการพายเรือแคนูก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วก็มีอีกอย่างถ้าสมมุติเรือจะชนโขดหินอะไรพวกเนี้ยให้เอาไม้พายนะแค่ดันแตะเรือเราก็จะเปลี่ยนแล้วไม่ต้องเอามือไปจับเพราะว่าบางหินพวกนี้มันเป็นร้อยเห็นไหมถ้ามือไปจับมันเป็นคมเราอาจจะเกิดอันตรายได้ก็ประมาณนี้เจอกันตรงทางออกเลย ครับผมตอนนี้เราก็ออกมาจากหุบเขาลากูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ตอนนี้ผมออกมาสู่ทะเลกว้าง จบเลยดีกว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วกดกระดิ่งติดตามให้ข้าพเจ้าด้วยขอบคุณทุกคนนะฮะที่คอย support ผมมาตลอดผมจะทำคลิปให้สนุกขึ้นเรื่อยๆมีงบยิ่งไปไกลเป็นไงก็ขอบคุณจริงๆไม่ว่าใครก็ตามแค่คนกดเข้ามาดูผมก็ขอบคุณจริงๆแล้วขอบคุณมากๆครับโอเคครับเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย ครับผมก็หลังจากที่เราออกมาจากเกาะสักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้สันทรายที่เราพักตอนแรกจำได้ปะหายไปหมดแล้ว ว้าว คือตอนนี้น้ำขึ้นแล้วครับก็กำลังเข้ามาจุดพักตรงนี้แถวๆนี้